สวัสดีนะครับ ตอนนี้ลุงมนกำลังมาส่งหวยลูกค้านะครับ ลูกค้าที่สั่งหวยกับลุงมนไว้ รู้สึกว่าจะประมาณ 25 เจ้านะครับ ทุกภาคเลยภาคใต้ก็มี เหนือก็เชียงใหม่กับเชียงราย ส่วนมากจะกรุงเทพเรานะครับ กรุงเทพก็หลายเจ้าอยู่ ชัยภูมิ พี่ชลัมพลก็แสนดีนะครับ ก็สั่งมาเหมือนเดิมครับผม หลายเจ้าครับ ลุงมนจะสั่งจะส่งกับบริษัทนี้เด้อ นี่นะครับ มนจะสั่งกับบริษัทจะส่งกับบริษัทนี้ เดี๋ยวลุงมนกำลังจะลงไป แล้วลุงมนจะส่งบิลไปให้ดูทางไลน์นะครับ ถ้า FC คนไหน ไม่ได้รับไลน์ลุง ถ้าเกิดความผิดพลาดอะไรก็แอดไลน์มาบอกลุงพลเอ้ยลุงมนนะครับ ลุงมนจะได้เพราะว่ามันหลายเจ้าเหลือเกินโอเค คลิปนี้เดี๋ยวลุงมนลงไปก่อนนะครับ